สีแดงเหมือนจอมโจรเลยอะ
ผม ไปด้วยกันแล้วผม
ทำไมเสียงมึงเหมือน เอ ไอ จังวะ
หน้าตาเสีย
ดูชื่อมันก่อน
สีแดงเสียงเหมือนเอลิ
เอ่อกูจะบอกง่ายกูบอกไรกูไม่นักสื่อกูไม่นักสื่อกูเป็นนักสื่อชิมตั้งไว้เลยเยี่ยยะ
โอน
<laughs>
ยะ
เอาสีเขียวก่อนเอาสีเขียวก่อนจะเป็นผู้เข้าราตรีอ่ะ
นักสื่อเด็กเป็นแมวเลยดูได้นะติดนานก็ได้นะ
แล้ว
หัวยั่วยั่วสิกัน ผู้เคยร้องตีน้ำตาและเคยอยู่เป็นแฮร์ไลครับ
คู่ภาษา
โอ้ เอ ไอปลอมตัวมา
มันมีแบ็คแจ็คมันมีแบ็คแจ็ค
โอ้ เอ ไอ ปลอมตัวมา
เปลี่ยนรอหลักความตายได้เลยผมเป็นนักสื่อผมเลยไม่
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เบอร์ก็โหเรือแม่จ๊ะ
มีแบ็ค อาเพื่อ
หรือกูแม่จ๊ะเอาไปเป็นห้อยที่ไม่ได้รวยค่ะมันนักสื่อจริงๆไอ้เยี่ยไหม
ว้าว แม่งเสียง
สีน้ำตาลกับสีเขียวข้าม
แต่แต่ตัวไม่เอาหุ่น
อัดคลิปไว้แล้วจ้า
นี่มันกูไม่อีกสิ่ง บ้านเลย
ใช่สีเขียว
เตรียมลงช่อง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเสียง
เจียนปาหาเจียนปาหลายเยี่ย
เฮ้ยใครวางหลุมวะ
กูเห็นน่ะเหมือน
ใครวางหลุมวะเนี่ยเอ้ย
เมื่อเมื่อกี้กูเดินมากูก็เห็นแล้วอ่ะ
ที่ฉีไปที่เขียวแค่
เอ้ยขอนะ
ได้ไปดูกันไหมไม่เว้ยอ่ะ กูจะเพื่ออะไร
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไปละ <laughs> เสียง เอ ไอ <laughs> อืมมันจะฆ่ากูเปล่าวะ ไม่ฮันนี่บีก
กูลากูสาฟูขาครับกู เพื่อนสีน้ำเงินนี่คำแรกมันดูไปตั้งใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ไฟ
อะไร เออ
อยู่ตอนมีไฟมันบอกมา
โอเค
สีแดงไม่รู้เรื่อง
ว่าไปไฟอ่ะว่าไปไฟมันไม่ได้ไฟ ก็ที่ไฟแต่
เอ่ม
สีฟ้ามิ้นอยู่กับเรากำลังสแกนอยู่
กู กูฟังเสียงไม่ได้
ฟ้ามิ้นอยู่กับเรา
กูไม่เข้าใจ
我สีส้ม สีส้ม
เออ พูดต่อเลย พูดต่อเลย
โอ้สีส้ม สีส้มมันเป็นสีส้มมัน สีส้มมามันฆ่าสีสีส้มมามันฆ่าสีน้ำเงินแล้วแต่สีน้ำเงินมันพระราชาเรามาให้กูเรามาให้แบบลูกน้องใช่ไหมก็เอาสุดเสียสีส้มมันมันยิงยิงแต่สีน้ำเงินจะไม่ลบกูไป
ยังพูดไม่รู้เรื่อง
เอา
มันเลยฆ่าสีส้มเป็นสีเลย
อ้าวแบ็คแจ็คตายแล้ว
<laughs> มันเดา มันเดา มันเดาใครวะ
อะไรคือแม่
นี่เราไม่รู้เราโหวต
เอาแล้วเอาแล้ว
นั่นแหละวะ
น้ำเงินน่ะ
แล้ว
อะไรเนี่ย ไอ้ส้มปลาได้ไงวะไอ้ส้มปลาได้ไงวะ
กูฮาราชา
จึงเมื่อถึงแต่ละ
ฮาราชาเว้ย
อีเลิกก็ไล่ถอยครับ
โอ้อัดคลิปคัสขนาดนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
แต่
ไอแดง ไอแดง ไปฟังเสียง
ราชา
ที่ต้องไปกับกะ
ในช่องกูด้วยนะ ว่าเสียงมึงเป็นไงในเกมเนี่ยแหละ
อ่าครับว่า
เดี๋ยวจะ กูอัดไว้แล้วเนี่ย
เป็นการแสดงว่าคุณคริสมันนี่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 
กูอัดคลิปไว้แล้วเนี่ย
ว่าเวกูไอ้สัตว์เวกู
เสียงเหมือน เอ ไอ จริงนะ เออไอชมพูคนดี
เวกูนั่นเวกู
แต่กูไม่มี quest ตรงนี้ไง
ก็หายไหม เนาะ
เออเฮ้ยไอ้น้ำตาล
ทำนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งวิ่ง
กูว่าเป็น
น้ำตาลสแกนตัวถ้าเกิดสแกนตัวไม่ได้
ภาษาเคนมา
ไม่เป็นไร
ก็คง
ตัวเมน
ขอน้ำตาลนะจ๊ะ
ดี
ละ
ไอ้ดูน้ำตาลหน่อย เดี๋ยวดูน้ำตาลให้เดี๋ยวดูน้ำตาลให้โอ้น้ำตาลคนดีนี่หว่า แต่แปลกสุดไอ้แดงละ <laughs> ถ้าเกิดเจอไอ้แดงแหงในคลิปวิดีโอคงไม่แปลกใช่ไหม <laughs> เสียงโคตรแปลกเลย เอิมพูดไหมได้ไหม ถ้าเกิดพูดไม่ได้นะอ้า คุย เอิม เอิม ปล่อยกูออกมาจากท้องเกอะกูขอล่องกูขอล่อง กูขอล่องโอ้ยกูโดนแดก ไงไอแดงมีเป็นเพื่อนแล้วนะ
อินหะ
<laughs> โดนแดกเน้นๆ อยู่ในท้องเนี่ย
อ้าว
แอดหน่อยแอดหน่อย
โอ้
แต่เป็น
How do you know you don't like it
อุบาท ฮันนี่
ไอแดง
if you won't try it?
เราไม่ โดนกินแต่ว่าเราแพ้มา
แดงแอดหน่อยแดงแอดหน่อย
กูว่าเนี่ยสีส้มมันเป็นไหม
แต่ฮันนี่ก็ได้ที่สองมั้ง ฮันนี่ก็ได้ที่สอง
กูว่า
แดงแอดหน่อยนะ โอ้เชี่ย เสียงเสียงอุ อุเลนอุเลนอุเลนขอโทษนะไอแดง ไอแดงเสียงมึงเหี้ยมากเหมือน เอ ไอ ถ้าเกิดมึงเจอคลิปนี้นะกูบอกไว้ก่อน เหมือน เอ ไอ จริงลองมาฟังเสียงมึงดู ไม่ ไอแดงตามเมื่อกี้เสียง เอ ไอ จัด <coughs> ตัวกลางว่ะ
ความประสงค์ของฉันจะเป็นคำสั่งการของคุณ
ไหนดูหน่อยสิตานี้มีอะไรนักสะกดจิตนักวางเพลิงแวมไพร์แล้วก็ผู้คุมวิญญาณ ไอ้แวมไพร์กับผู้ ไอ้แวมไพร์อ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ไอ้ผู้คุมวิญญาณอะไรชิบหาย แหวน เอา เอาเอาใคร ไอ
อ้าวแดง
เอา ไอแดงชัดเจนกูเห็นมันเดินเข้ามา ไอแดงชัดเจนกูเห็นมันเดินเข้ามาเฮ้ย ไอเหลือง
เร็วเร็วเร็ว
ชัดเจนไอเหลืองกูเห็นศพมันเพิ่งล้ม
ไอ้บทเองหรือเปล่า
กูขอ
นะปะ
กูอัดคลิปไว้อยู่ แต่ถ้าเกิดมึงเจอตอนเปิดนี่จะเหี้ยมากเพราะว่าแม่งไอแดงตามเมื่อกี้เนี่ยแหละเสียงแม่งเหมือน เอ ไอ
ทำไมอะห้องอ่ะไม่
โอ้สีเหลืองเลยเหรอ
ใครเป็นกันแน่เนี่ย
สีเหลืองคุณมีอะไรแก้ตัวไหม
นี้มีหมอหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีมีมีเขาว่าเห็นคนลากศพ
ตอนนี้มีหมอนะความจริงตอนนี้มีหมอ แต่ถ้าถ้าเจอแบบต่อหน้าต่อตา
มีหมอแล้วบท หมอแล้วอันนี้ทำไมอ่ะ
เอิมดู
หมอแล้วโหวตทำไมอ่ะ
สามารถดูตอนเปิดเกมได้ ว่ามีมีคลาสอะไร
ต่อหน้าต่อตาก็โหวตเถอะ
มีอะไรบ้าง
หมอทำไมอ่ะถ้าเจอต่อหน้าต่อตา
เอ้า เอ้า
แบ็คแจ็คเราผิดหรือเดาถูก อืมแบ็คแจ็คเดาถูก
เดาอ่ะให้เดา
แบ็คแจ็คหรือไวแจ็ควะเมื่อกี้
จะเป็นไวเจ็ค
ไอไอ ไอม่วงไอม่วงมาหากูหน่อย กูมีอะไรจะให้มึง เอิมห้องควบคุมหลักห้องควบคุมหลัก
โหมีนักวางเพลิงผมหรือเปล่า
ภาพนั้นเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ห้องควบคุมหลัก
มีนักวางเพลิงให้ผมหรือเปล่า เนี่ย
มาแป๊บเดียวมาแป๊บเดียว กูมีอิโมจิให้มึงเลือก
ผมกลัวโดนป่าดิ
ไม่ กูมีอิโมจิให้เลือก เนี่ย อิโมจิอันเนี้ย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู อิโมจิอันเนี้ย ให้เลือก ให้เลือก เนี่ย อิโมจิอันเนี้ย มึงมาห้องควบคุมหลักแป๊บหนึ่ง ได้ไหม <laughs> แค่จะให้มึงเลือกเฉยๆ เล่นๆ เนี่ย ให้มึงเลือกเล่นๆด้วย เนี่ย เนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ขอเอาอิโมจิแป๊บ
น่ากลัว
มึงจะเลือกอะไรระหว่างห่าง ห่างลูกเรือกับตัวกลาง
ทำไม
อันเนี้ยกู เนี่ย อันเนี้ย
ฮะ
มึงจะเลือกอะไรระหว่างลูกเรือกับตัวกลางเนี่ย
ลูกเรือ
เนี่ย
ก็ฟังดีกว่าประการสนุก
เออ แป๊บนึงขอเปิดไฟ ควย หมอมาชุบกูหน่อย ไอหมอ โอ้
เอา
มานี่เลยไอเหลือง
สีน้ำ
ไอเหลือง อย่าฆ่ากู ไอเหลือง ไอเหลือง ไปไกลๆเลยมันฆ่าก
สีน้ำตาลฆ่าเราแล้ว
ู
น้ำตาล มาชุบเราสีน้ำตาลฆ่าเราแล้วสีขาวมาชุบเราโหวตสีขา
ฮะ
ว
สีขาวเป็นหมอ
ไม่ใช่โหวตสีน้ำตาลโหวตสีน้ำตาลลืมไป
ทำไมอ่ะ
ไม่โหวตสีน้ำตาล
เดี๋ยว เอาไอเหลืองมันฆ่า
ลืม
เราผิด
กูเมื่อ
ลืมสี
อะไร
กี้ตอนไฟดับอ่ะ
น้ำตา ล มึงฆ่ากู มึงฆ่ากูกูรู้ แล้วสีขาวมาชุบกู
ฮะ
จริงเหรอไม่ต้องมาแก้ตัวเลย
แต่เมื่อกี้กูตายแล้วไอ้เหลืองมันปาดกูเนี่ยแหละ กูกำลังเล่นเล่นกับไอ้ม่วงอยู่ดีๆไอ้
ได้หมดไป
นี่เนี่ยกูแค่เอาอีโมจิให้เลือกเป็นอีโมจิอันเนี้ย
น้ำตาล
เนี่ย
แม่ตัวน้ำตาลก่อน
โอเค
ไม่กูเป็นนายอำเภอ
เออไอ้เหลืองมันฆ่ากู ไอ้เหลืองอ่ะมันฆ่ากูเว้ย
ต่อไปเป็นหน้าที่ของผมเอง
ไอ้เหลืองมันฆ่ากูอ่ะ
โมตัวเอง
โอ้
โอ้
ยไอ้เหลือง
ไอ้เหลืองอ่ะหมอมาชุบกูเว้ย
หมดไอ้สีเหลือง
สี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่เช็คไป ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง โอ้กูอัดคลิปไว้อยู่นะ โอ้ด้านล่างขอทำให้ให้ทำเถอะ ไอ้เหลืองมานี่ โอ้ยอ้ากดกดโหวตกดโอ้ไม่ทันนะ
โอ้
มันไม่มีคนซ่อมนั่งล่าง
กูว่าอะไรเหลืองเป็น
You're all beneath me.
ช่วยดึงกบมันน้ำเพอ
<laughs> โอ้ยมันมันไม่มีใครกดโหวตเลย โอ้ยโคตรวุ่นวาย วุ่นวายจัดจัดมากๆโคตรวุ่นวายเลยเว้ย เฮ้ย อ่า อืม อืม
ไม่ได้บัตรเลย
เออ กูออกไปกูออกไปอัดไปให้ลงคลิปก่อนเด้อ หมูฮะฮะไป